สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนผักไฮโดรครับผมนี่ฮะทำโต๊ะปลูกแบบสวยงามนะครับปลูกในกล่องโฟมนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของนะครับผมเจ้าของอยู่ตัวนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อวสันต์ครับผมหรือชื่อเล่นก็คือไก่ครับผม
นี่ครับอ่าพิกัดบ้านนี้บ้านอะไรครับตำบล
บ้านโคกกล้วยครับผมตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
โอ้ดูผักงามมากเลยครับสวยงามมากนะครับผมอ่าเป็นมายังไงครับผมได้มาปลูกผักครับแต่ก่อนทำอะไรทำงานอะไรครับผม
แต่ก่อนก็ทำงาน แรกๆก็คือขับแท็กซี่ครับ มาเจอโควิดรอบแรกก็คือไม่ไหวก็เลยกลับมาอยู่บ้านครับผม
อ๋อ
ก็เลยมาขายของแล้วก็เลี้ยงจิ้งหรีดไปด้วย ไปไปมาๆก็คือ ทั้งจิ้งหรีดทั้งเลี้ยงวัว แล้วก็ปลูกผักนี่ก็เพิ่งลองได้ประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนนี่แหละครับ
โอ้สองเดือนเอง
ครับผม
นะครับแล้วปลูกผักตอนนี้คือไปศึกษาเรียนรู้มาจากไหนครับ
เอ่อมาเอ่อมาจากเกษตรยั่งยืนนะครับ
ครับผมครับ
ครับผม
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เรียกว่าผักไฮโดรใช่ไหมครับ
ครับไฮโดครับผม
เป็นไฮโดรประเภทไหนครับตัวนี้ครับ
ไฮโดเอ่อเป็นพวก red cos กับ Finlay แล้วก็ butterhead มันจะเป็นพวกสลัดผักสลัดทั้งนั้นนะครับผมเป็นสลัดปลูกน้ำนิ่งนะครับ
ครับผม อ๋อเป็นน้ำนิ่ง
ครับผม
คือถ้าน้ำนิ่งกับน้ำวนมันมีความต่างไหมครับในการปลูกครับ
อืมถ้าน้ำวนเราจะต้องใช้ไฟเนาะการลงทุนก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเยอะหรือเปล่าแต่ผมก็ถือว่าน้ำนิ่งมันลงทุนไม่เยอะ
อ๋อ ครับผม
ถึงอยู่บ้านได้เนาะลงทุนได้ทีละนิดทีละหน่อยก็ขยับขยายขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับผม แต่โรงเรือนนี่คือสร้างแบบง่ายๆเลยเนาะ
ครับผมทำเอง
คือไม่ต้องทุนเยอะคือคือมีใช้ไม้อะไรครับทำตัวนี้ฮะ
ไม้ไผ่แล้วก็ไม้ยูคานี่แหละครับ
ไม้ไผ่ยูคา
ครับผม
อืมเนี่ยดูครับโครงตัวนี้ครับเนี่ยเป็นไม้ไม้ไผ่นะครับ ทำแบบลงทุนแบบน้อยสุดเนาะ
ครับผม
คือคือถ้าซื้อเหล็กมันแพงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรางบไม่มีงบประมาณไม่มีแล้วก็เริ่มตั้งแต่ทีละน้อย
อืม
ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
ครับผมโรงเรือนนี้กว้างยาวเท่าไหร่ครับโรงเรือนนี้ครับ
นี่อยู่ประมาณ สามเมตร สามเมตรห้าสิบครับ
ครับ
ยาวก็อยู่ประมาณหกเอ
อ๋อ
หกถึงสิบเมตรนี่แหละครับเพราะว่าก็ ทำทำแบบไม้ไผ่ยาวแค่ไหนก็คือวัดตามระยะไม้ไผ่นี่แหละครับ
อืม ครับผมแล้วต้นทุนในการทำเรือนประมาณเท่าไหร่เยอะไหมครับผม
ก็ ต้นทุนโรงเรือนนี่ ไม่ครับประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยนี่แหละครับสำหรับซื้อไม้เนาะ
ครับ
แล้วก็ซื้อผ้าสแลนอะไรเนี่ย แต่มาลงทุนเพิ่มก็คือต้องเป็นผ้ายาง
อืมผ้ายาง
ผ้ายางครับผมคลุมโรงเรือนอันนี้จะแพงหน่อยนึง
ครับผม
<laughs> ครับ
ผ้ายางแบบหนาเนาะ
ครับผมแบบหนาครับร้อยห้าสิบ ไมครอนครับผม
อ๋อร้อยห้าสิบไมครอนนะครับมันจะอยู่ได้นานนะครับ
ครับ
อืมแล้วทีนี้ในส่วนของโต๊ะนะครับโต๊ะนี่คือทำแบบไหนบ้างครับโต๊ะ
ก็ <laughs> เอาแบบง่ายๆนะครับไม้ยูคามาตียึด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 กันแล้วก็
ตัวนี้นะครับ อืม
เอาไม้ไผ่ทำเป็น อ่าแล้วก็เอากระเบื้องมาวางทับอีกทีหนึ่งครับผมวาง
อ๋อ ง่ายๆเนาะทำแบบง่ายๆเลยครับกระเบื้องนะครับนี่กระเบื้องเก่ามาใส่นะครับ
ครับ ใช่ครับเก็บกระเบื้องในสวนนะครับ
แบบนี้ครับผม นี่ครับ ก็ไม่ต้องลงทุนเยอะเนาะ
ครับอันนี้ก็คือกำลังลองปลูกชูการ์มูล
โอ้
มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศ
ครับผมปลูกแบบในน้ำเรานี่แหละครับ
ลองลองเปิดดูว่าเป็นไงโอ้นี่แบบนี้ดูรากสวยงามเลยครับ
ครับผม ครับอันนี้ซื้อกล่องมาเรียบร้อยแล้วก็กะว่ากล่องหนึ่งจะใส่สองต้น สองต้นมันจะได้รากมันรากมันจะเยอะ
อืม ครับผมยังอย่างกองโฟมนี่คือซื้อมาแพงไหมครับ
อันนี้อยู่ประมาณหกสิบกว่าบาทครับ
หกสิบกว่าบาท
ครับผม
อืมจากนั้นก็คือใส่ถุงพลาสติก
ใส่ถุงครับพลาสติกเวลาเราเวลาเรา เก็บเก็บครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งทิ้งตัวนี้
ครับ
กล่องโฟมเราก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม
ถ้าเราไม่ใส่ถุงพลาสติกได้ไหมใส่พวกโฟม
มันมันมันได้เหมือนกันครับแต่ว่ามีสิทธิ์รั่วเยอะ
อ๋อมันรั่วเยอะอืม
ครับผม แต่ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยไอ้กล่องโฟมเราก็จะเก็บไว้ได้นาน
ครับผม อือฮึ โอ้ครับดูสวยงามมากครับอันนี้ใบอะไรครับผม
ขึ้นช่ายครับผม
ขึ้นช่าย
ครับผม
นี่ครับโอ้ดูเป็นกอสวยงามมากครับอันนี้อายุประมาณกี่วันแล้วครับ
อันนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบสี่วัน
โอ้ดูรากครับรากสวยงามมากเลยครับโอ้ดูครับสวย
ครับผม <laughs>
นะครับ
ครับผม
นี่ฮะสวยงามมากนะครับ แล้วการดูแลนะครับดูแลยังไงบ้างครับ
ก็คือ
ตัวนี้ฮะ
เราเราลงต้นกล้าต้นกล้าเสร็จเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะครับก็คือปล่อย
ครับ
ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตของเขาเองแค่ถ้ามันโตขึ้นมานิดนึงแล้วก็มาดูหนอน
ครับ
หนอนแล้วก็แมลงที่มันลงแค่นั้นแหละครับก็คือคอยดูว่าน้ำมันลดลงไหม
อืม
เราก็คอยเติมน้ำเติมปุ๋ยของเขาลงไปครับผม
ครับสารอาหารนี่คือแบบไหนเป็น เอ บีหรือแบบไหนครับอ๋อปุ๋ย
ปุ๋ยเอบี ครับผม
เอ บี
ครับผม
อืมคือมันใช้ค่าเดียวกันหมดเลยไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนตามความเจริญเติบโตครับ
อ่าใช้ค่าเดียวกันไปเลยครับ
ค่าเดียวกันหมดเลย
ครับผมคือเราเติมครั้งครั้งเดียว เสร็จแล้วครั้งที่สองเราก็คือคอยเติมแค่น้ำครับผมน้ำน้ำเปล่าเราเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ โอ้ดูครับสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับอันนี้กำลังห่อเลยครับกำลังห่อกำลังสวยงามนะครับ
กำลังห่อครับ อันนี้เพิ่งลงครับผม
นี่ครับอันนี้หรือบางคนเรียกว่าสลัดกุหลาบก็ได้เนาะ
วิเคราะห์ ใช่ครับผม
สวยงามครับ อันนี้ใกล้เก็บได้ยังครับ
เก็บได้แล้วครับผมอันนี้เก็บได้แล้วครับ
อืม โอ้ดูครับ สวยงามครับท่านผู้ชมครับดูอันนี้ทั้งหมดประมาณกี่กล่องครับที่อยู่ในฟาร์มครับ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้า
จะ เอามาลงเพิ่มอีก สี่สิบกล่องครับ
อ๋อ
ก็คือลงเพิ่มขยับไปเรื่อยๆจากขายผักชุดแรกนี่แหละครับ
ครับ
ก็ได้เงินไปซื้อ ลงอีกต่ออีก
อ๋อก็คือทำทุนต่ออีก
ใช่ครับ
โอ้นี่ดีครับดูข้างล่างครับมีทุกอย่างนะครับผักบุ้งก็มีครับ ปลูกหลายอย่างนะครับแล้วก็มีเนี่ยพืชกลับหัวนะครับดูพริกครับนี่ฮะ
ครับลองลองทำดูครับ
นี่ครับมันเงยหน้าขึ้นมาข้างบนนะมอติดผลนะครับพริกกลับหัวนะครับ โอ้ นี่ครับ
อันนี้เจอแดดก็จะอันนี้นิดนึงนะครับช่วงนี้กลางวันแต่ถ้าตกตอนเย็นมาเขาก็
อ๋อ
จะสดชื่นขึ้นอีกทีนึง
อ๋อแต่ไม่เป็นไรเนาะพอเย็นมาสดชื่นเหมือนเดิม
ครับ ครับผมเหมือนเดิมครับ
อืมโอ้ดูครับสวยงามมากครับนี่ฮะ นี่เรามาช่วงแดดร้อนนะครับมันก็จะเหี่ยวแบบนี้นะครับผม
ใช่ จะเหี่ยวครับ แต่ถ้าช่วงเช้ากับช่วงเย็น
แต่
โอ้โหเห็นแล้วแบบ รู้สึกแบบว่ามันมันมันสวยจนไม่น่ากิน
อืม เนี่ยดูต้นใหม่ๆครับนี่ฮะต้นนี้ก็กำลังเกิดครับผม
ครับอันนี้จะเป็นเพาะต้นกล้านะครับพออันนี้เราจะเอามาใส่ ในชุดหกหก อย่างเงี้ยครับ
ครับ
หกหลุมแต่อันนี้จะเป็นเพาะให้ให้เขาโตขึ้นนิดนึง
อ๋อแล้วค่อยย้ายค่อยย้ายใช่ไหมครับ
ครับผมค่อยย้ายครับผม
แล้วเม็ดคือเม็ดเราเพาะแบบไหนครับเม็ด
เพราะผมเม็ดผมจะเพาะจาก อันนี้ครับ จากเมล็ดลงใส่
อืม
ใส่กระดาษทิชชู่ครับ อันนี้จะเป็นต้นกล้าครับผม
อ๋อนี่นี่นี่ ต้นกล้าก็คือเอาเม็ดมาหยอดใส่ในนี่ใช่ไหมครับ
ไม่ครับคือ เราจะเอาเมล็ดมาแล้วก็เอากระดาษทิชชู่แล้วก็หากล่องหรือหาจานง่ายๆครับ
ครับ
ก็คือฉีดน้ำฉีดน้ำใส่กระดาษทิชชู่ให้มัน ชุ่มนิดนึงแล้วก็เอาต้นกล้าโรยๆลงไปเสร็จแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ทับอีกทีนึง
อืม ครับ
ก็ไว้ตู้เย็น
ครับ
ไม่ต้องใส่ช่องฟรีซนะใส่ช่องธรรมดา
อืม
ไว้คืนนึงแล้วก็ตอนเช้าเราก็ออกมา
ครับ
ออกมาเก็บไว้ที่มืดแล้วก็วันหนึ่ง แล้วพอวันที่สอง เราออกมาวางไว้ข้างนอกสว่างเดี๋ยวต้นกล้าจะขึ้นมาให้มันแทงรากขึ้นมานิดนึง
อ๋อ ครับผม
ครับผมอันเนี้ยอันเนี้ยคืออันนี้แทงรากไว้ยะอันนี้ผมปล่อยไว้นานผมไปกรุงเทพ
อ๋อนี่แบบนี้เอง อืมนี่นี่นี่มาดูครับ
กลับมามาต้นกล้ามันเลย
โอ้นี่เป็นแบบนี้เองครับโอ
ใหญ่ ครับผม
้
อันเนี้ยคือมันมันมันเลยลงลงละ
ครับผม
เพราะว่าตามจริงแค่สามวันแค่นั้นเราก็เอาลงลงเสียบใส่อย่างนี้ได้แล้วครับ
อ๋อ พอครบสามวันคือเอามาเสียบลงในนี้
ครับผม
อืม
ค่อยๆเอาไม้แหย่ลงก็
แล้วก็ไว้แบบนี้กี่วันจะย้ายไปลงกล่องครับ
อ่าตอนนี้ถ้ามันครบสะเอ่อประมาณสิบแปดวันครับ
ครับ
สิบแปดวันอันนี้จะใบมันจะชนกัน
ครับ
ให้ใบมันชนกันแล้วก็ลงอย่างนั้นได้นะครับให้มันโตขึ้นแต่ถ้ามันขึ้นมาขนาดนี้เราเราเรา
อืม
เปลี่ยนเป็นจากน้ำธรรมดานะครับ เรามาใส่เป็นน้ำปุ๋ยได้แล้วครับ
อ๋อก็คือตอนแรกน้ำธรรมดาก่อนแล้วเป็นน้ำปุ๋ย
ครับผม ครับผมเอาน้ำปุ๋ยแบบเจือจางนิดนึงก็เอามาลงให้เขาวันนี้เขาเจริญเติบโตก็คือ
ครับ
พร้อมที่จะลงกล่องครับ
อืมแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้อันนี้อันนี้แค่อันนี้เจ็ดวันครับ
เจ็ดวันโอ้
ครับผมอันนี้อันนี้ประมาณสามวัน
ครับผม
ครับ
นี่ครับผักพื้นบ้านเราเลยครับผม
ครับผม
เนี่ยอันนี้อันนี้คือทดลองใช่ไหมครับ
ครับผมทดลองครับในน้ำก็คือไปซื้อวันนั้นแหละครับ
โอ้ ครับครับ
ซื้อมาวันนั้นก็เลย
อ๋อ
เอามาลอง
โอ้นี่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 เล่าออกแล้วครับเล่าออกแล้วครับโอ้
ครับ ครับ
นี่ครับแบบทดลอง
ลองลงไว้แล้วก็ทำแบบอันนี้ด้วยดูครับ
อืม ฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งนี้
กำลังอันนี้เพิ่งเพิ่งลงครับ
ไอไอตัวนั้นคือเตรียมไว้สำหรับพ่อต่อใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้เตรียมน้ำพักน้ำไว้ประมาณคืนนึงแล้วก็เอาตัวที่ต้นกล้าพอที่จะลงได้แล้วก็เอามาลง ไว้มันจะ
ครับ
โต
อ่าตัวนี้เป็นโต๊ะนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูข้างล่างนะครับ
ครับผม ใช่
อันนี้เป็นสูตรแบบเอาอ่า
แบบมาจากเขาเลียนแบบมาจากเขาครับ
บล็อกนะครับเห็นเห็นก็ทำอยู่ใน YouTube นะครับ
ใช่ครับผมก็ดูจาก YouTube เหมือนกันครับ
โอ้เอาบล็อกมาตั้งนะครับแล้วก็ใช้อะไรทำคานใช้เหล็ก
ใช้ใช้เหล็กครับผม
อ๋อนี่นี่เหล็กกล่องนะครับ
ครับผมเหล็กกล่อง
ทำคานนะครับ แล้วก็ใส่กระเบื้อง นี่ฮะแบบนี้เห็นเขาทำใน YouTube นะครับสวยงามเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็กระเบื้องใส่นะครับแล้วก็วาง เป็นโต๊ะปลูกนะครับ นี่ครับ
ก็ก็ได้ได้มาจากพี่ที่ไป ศึกษามาจากพี่เกษตรยั่งยืนนั่นแหละครับ
อ๋อ ครับผม
คือถ้าได้ความรู้มาจากพี่ก็คือพี่เขา take care ดีมากคือ
ครับ
อยากให้น้องมาทำอย่างนี้ พอไม่เข้าใจก็คือโทรหาแกก็ แนะนำทุกอย่าง
อืม
ก็เลย ประสบความสำเร็จ
ครับตอนนี้คือประสบผลสำเร็จแล้วเนาะ
มา ครับผมก็ถือว่าอยู่บ้านได้แล้วครับ
ครับตอนนี้ผ่านมากี่เดือนแล้วครับที่ที่ทำผักตัวนี้ครับ
ก็สอง จะเข้าสองเดือนนี่แหละครับ
จะเข้าสองเดือนแล้วโอ้ได้ได้ขายมาประมาณกี่รุ่นแล้วครับ
ครับ ก็รุ่นได้รุ่นหนึ่งแล้วครับ
รุ่นหนึ่งแล้ว
รุ่นหนึ่งก็รุ่นสองนี่ก็คือนี่นี่คือรุ่นสองแล้วครับ
อ๋อ ครับผม
อันนี้คือต้นกล้าจะเป็นต้นกล้ารุ่นสาม
ครับ อันนี้ไปขายที่ไหนบ้างตลาดตอนนี้ครับ
อืมยังไม่ได้ออกขายเลยครับ ก็คือมี
อืม
ลูกค้ามา
อ๋อลูกค้ามาที่นี่เลยถึงที่เลย
ถึงบ้านครับผม
โอ้
ผักโตไม่ทันครับ
โตไม่ทันขาย
ครับ ตอนแรกคิดว่าจะขายไม่ได้ก็เลย
<laughs>
พอถ่ายรูปลงเฟซอะไรเรื่อยๆก็คือ
อืม
แถวบ้านแถวนี้เขารู้จักคือเขาก็เข้ามาลองเอาไปกิน แต่เขาได้มาครั้งหนึ่งแต่ต้องมารอบสองรอบสามครับผม
ครับผม อืม อ๋อก็ติดใจเลยเนาะ
ได้ครับ
ก็เป็นการทำตลาดออนไลน์นะตอนนี้เนาะ
ใช่ครับผมก็
อืม
ก็น่าจะ เป็นออนไลน์ดีกว่าครับทุกวันนี้
ครับผม
ขนาด
อ่าสมมติว่าใครที่สนใจอยากมาเรียนรู้การปลูกสามารถที่จะมาศึกษาได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้พร้อมครับผม
อ
ยินดีคืรับผมของผมก็จะมีชุดปลูกชุดอะไรให้
ม
ถ้าใครสนใจก็
อ๋อ
ทักเข้ามาได้นะครับ
ครับก็มีขายด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีมีครับผม
อืมนี่ครับสนใจก็สอบถามมาได้ขอเบอร์โทรไว้ก่อนครับเบอร์โทร
ครับผมศูนย์แปดศูนย์
ครับ
แปดห้าสองศูนย์สองเจ็ดหกครับผม
ครับผมมี Facebook มีเพจไหมครับ
วสันต์ครับผม
ครับผม
ครับผมวสันต์นภาคเวศครับผม
Facebook ชื่อวสันต์
เป็นภาษาไทยนะครับ
ครับผม ครับ
ก็คือพิมพ์ก็คือขึ้นเลยครับผม
อืมนี่ครับสนใจก็สอบถามมาได้ครับผม
ครับ
อันนี้การที่เราลงทุนตรงนี้เราคิดว่าประมาณใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คือเราจะคืนทุนตัวนี้ได้ครับ
ก็ ถามว่าคืนทุน รอบสองรอบสามก็น่าจะพออยู่ตัวได้แล้วครับ แต่ว่า
อืม
ถ้าเรายังขยับเรื่อยๆ มันก็จะเอาทุนเก่า
ใช้เรื่อยๆ
ลงของของใหม่ไปเรื่อยๆครับผม
อืม
ก็คือจุดหมายก็อยากให้มันได้สักสี่ร้อยห้าร้อยกล่องคืออยากได้ขนาดนั้น
ครับผม
แต่ว่าก็คือขยับไปเรื่อยๆ
อืม
เอาตามที่เราขายของพวกนี้ได้ แล้วก็เอาซื้อมาทีละสิบกล่องสิบกล่องอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็คือค่อยๆขยายไปครับแต่ลงแต่ลงเรือเราลงทุนไม่เยอะนะครับดูใช้ไม้นะครับ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อเหล็กถ้าซื้อเหล็กหมดหลายหมื่นนะตัวนี้หลายหมื่น
หมดครับผม
<coughs> อันนี้เราใช้ไม้นะครับประหยัด
ครับผม
นะครับ
เก็บเป็นทุนเผื่อวันข้างหน้าครับผม
อืม
อาจเพราะว่าอยากให้ยั่งยืนก็คือเป็นเหล็กดีดีกว่า แต่สำหรับตอนที่เรางบยังไม่มีเยอะเราก็คือเอาเท่าที่ได้หกเดือนเจ็ดเดือนหรือปีหนึ่งก็ยังดีนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ระยะเวลานั้นเราก็เก็บสะสมไปก่อนครับผม
อ๋อนี่ครับคือจุดการเริ่มเริ่มเริ่มต้นนะครับเราไม่อยากให้ลงทุนแพงเนาะอยากให้เริ่มเริ่มต้นอันนี้ก่อนศึกษาก่อนนะครับเรามีทุนค่อยต่อเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับคือ
ค่อยต่อ
ถ้าเราลงทุนเยอะ บางที การขายได้ไม่ได้มันก็อยู่ที่คนคนคนทำถ้าทำแล้วไม่พูดไม่ออกสื่อ
อืม ครับ ครับ
มันก็จะอยู่แค่ในบ้านนะครับ แต่ถ้าเราขายแล้วเรารู้จัก
อืม
ขายตามเฟซหรือว่าขายตามบ้านหรือว่าแนะนำคนนู้นคนนี้
ครับ
อันนี้เราขายได้ แต่ถ้าเราปลูกแล้วเราอยู่บ้านเฉยๆ
อืม
มันก็ขายไม่ได้มันก็ กระทบกับคนที่ ไม่รู้จะขายอย่างว่าเนาะ
ครับผม
ครับ
อ่าถ้าไม่ถ้าไม่ใช่เจอโควิดนะครับคิดว่าเราเราจะได้กลับมาทำตัวนี้ไหมครับ
น่าน่าน่าจะไม่ได้ลงมาแน่นอนครับ
ไม่ได้ลงมา
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นก็
อืม
วิ่งแท็กซี่ก็ถือว่าพอได้
ครับ
แต่ก็ขายขายของก็ก็ถือว่าพอได้แต่ว่ามาเจอยุคโควิดแบบหนัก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 คือ
อ๋อ
แย่แล้วครับต้องอยู่บ้านต้องกลับมาบ้านก่อน
ครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็คือตั้งตัวแล้วโควิดหายแล้วครับจะกลับขับรถแท็กซี่คืนไหมครับ
ไม่ไม่แล้วครับคืออยู่บ้านนี่แหละครับ
ไม่ไปแล้ว อยู่บ้านแล้ว
ปลูกผักชอบืชอบแบบนี้แหละครับ
อ ม ครับ <laughs> แล้วแล้วมาถูกทางแล้วนะตอนนี้
<laughs> ครับผมก็ถือว่า ถือว่าใจใจชอบด้วยแหละครับ
ครับ
ถ้า ถ้าเราขายไม่ได้ก็คือก็ออกตลาดนัดก็ได้ หรือว่า
อืม
เล่ขายก็ได้ก็คือ ขอให้ได้ปลูกไว้ก่อน
ครับผม นี่ฮะสนใจก็มาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ เราได้ข่าวว่ามีเลี้ยงจิ้งหรีดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปดูจิ้งหรีด
<laughs> ครับ
นะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้คือในในส่วนการขายตัวนี้นะครับตอนนี้สร้างรายได้ยังไงบ้างครับต่อวันต่อเดือนตอนนี้ครับ
ก็ วันหนึ่ง ก็ตอนนี้ยังไม่แน่นอนครับเพราะว่าช่วงนี้เรายังผักเรายังไม่ค่อยโตสม่ำเสมอนะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันยังไม่เยอะเนาะ
ครับ
ก็อยู่ประมาณวันละ สองร้อยถึงสามร้อยบาทอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ
ก็คือเขาจะเข้ามาช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างเงี้ยครับผม
ครับอยู่ได้ไหมครับอยู่บ้านเราครับสองสามร้อยรายได้
อยู่ได้อยู่ได้ครับผม
อยู่ได้เหมือนกันอืม
อยู่ได้ครับ
นี่ครับเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่มา ปลูกทำเกษตรต่างๆนะครับโดยที่เราใช้แบบลงทุนไม่ต้องเยอะนะครับ
อ่า
ทำแบบของที่เรามีนะครับอย่างเช่นไม้ไผ่ไม้ยูคา นะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับ
ครับตอนนี้ก็กรุงเทพก็สั่งอยู่แปดกิโลจะให้
มาสลับ โอ้
ให้ส่งไปให้ก็คือ เดี๋ยวมีคนขึ้นกรุงเทพก็คือฝากไปกับเขาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผมอาจจะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมครับใครที่อยากมาทำเกษตรต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็คืองบงบเราน้อยนะครับ เราไม่ต้องไปคิดทำใหญ่ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับถ้าใจเรารัก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าครับผมอยู่ได้ครับบ้านเราถ้าปลูกผักเลี้ยงวัว ทำอะไรก็ได้คือให้มันมีทั้งรายวันรายเดือนและรายปี เราอยู่ได้ครับบ้านนอก แต่ถ้าเราทำแค่อย่างเดียวรอแค่เงินเดือนอยู่ไม่ได้ครับเราต้องหาอะไรที่มันแบบว่าให้มันอยู่ได้ครบทั้ง รายเดือนรายวันรายปีอยู่ได้แน่นอนครับผม
ครับผม
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ